กราบสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้กับมาพอกันกับสาวเว่อร์ เมืองสารคามอยู่ที่ช่องสาวเว่อร์ เมืองสารคามนะจ้ามื้อนี้สาวเว่อร์กับมาซอยงานศพตาจ้าพี่น้องจ้าสิเศร้ากะเศร้าบ่ได้สิโศกกะโศกบ่ได้ต้องร่วมใจร่วมแรงกันจ้าก็ต้องม่วนไปเนาะจ้าเนาะ มาตุ่มมาโฮมกันนะจ้าพี่น้องกะสิหลายมื้อแลงมื้อนี้สิมีเป็นอภิธรรมมื้อสุดท้ายจ้าของตาอา เราซื้อว่าหยังก่อน มื้อนี้ก็เป็นมื้อสวดอภิธรรมมื้อสุดท้ายของเงินตาองค์อาสายสินจ้าพี่น้องจ้าผู้ใด มือล่ม
ตัดขามาเอานี่มาไว้ตัดขาคน
งานศพจ้าแต่ว่าแห่งกับว่าโศกว่าเสานะจ้าผู้จากะจากไปผู้อยู่ก็ต้องเฮ็ดต้องอยู่จ้าก็ต้องมวนต้องเฮ็ดจ้าสิได้มีแรงเฮ็ดงานนะจ้า ไปเบิ่งจ้าสาวว่าสิพายเบิ่งแม่ความมีแต่ผู้งามๆผู้ดีๆ แนวกินก็มีแต่เป็นจะแซ่บจะแซ่บเด้อพี่น้องจ้าไป
ตอนแหลบอกมันเบาเนาะ
อันนี้ก็เป็นซอยหมูจ้ามื้อแลงเขาก็สิเฮ็ดแนวกินให้พี่น้องกินเด้อจ้ามื้อนี้ก็เป็นน้าแอ้คนสวยนะคะ ของหมู่สอง
สวยก็มูได้เนาะ
ได้บ้างแล้วก็กด subscribe กดแชร์นำได้แล้วจ้าแฟนคลับน้าแออันนี้ก็เป็นสองสาวจ้ามุมุมิมิบ ย่านกล้อง ย่านกล้อง
ว่าแม่เขาจะว่ามึงงามมองไหนวะ
ย่านกล้องว่ามุมุมิมิบไปจ้าย่านกล้องแบบว่าหมูไว้หมูไว้เดี๋ยวเข้าสิมาทายเพิ่นว่าเอาไปจ้าไปต่อเพิ่นซอยเนื้อจ้ามื้อแลงก็สิได้เป็นการเป็นงานได้เฮ็ดแนวกินให้พี่น้องกินเนาะจ้าเนาะ ไปค่ะย่างต่อ แนวกินหลากหลายจ้าพี่น้องบ่อดบ่อยากเด้อมื้อแลง ไป
ยังไงว่าว่าอยากถ้าเกิดว่ารักมา
อันนี้ก็เป็นแม่ค้าจ้ะแม่ครัวจ้ะแผนกไฟทอดของเฮาจ้ะ
มันล่างมาว่า
ไก่หาชิบโลถาทอดต่อยมือแรงเพราะว่า มีน้ำมัน มีน้ำมันมามีน้ำส้มทอดมาได้
หลาย
คอยว่ามันก็เคยพ่อใกล้มันทาน้ำมันบัดนี้แล้วว่าบ่มีน้ำส้มทอดบ่ได้ต้องทาน้ำส้มก่อนจ้า สูตรหน้าน้อยจ้าสูตรไม่ไผบ่รู้ก็จำไว้เด้อน้ำส้มเฮ็ดให้น้ำมันบ่ติดกระทะแล้วว่าจ้า
ไก่บ้าติกระทะ
ไก่บ่ติดกระทะ อันนี้ก็เป็นแกงพะแนงของสาวเต่าจ้า
นี่เดียวมึงก็มาตอนแหลก็นี่ไปไป กลัวเขาจะ พอมันมาไทยข่อยงานไหนมันเข้ามาได้รูปแค่ครับคน
เขาได้เก๊กบังพญาไหมพญาหอย แล้วหมนอันนั้นปลากล้วยไปแล้วไอ้เก๊กน้ำบังเอาเจ้า ไปแล้วมุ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 ไปแล้วแล้วยานคอย ไปแล้วไปวันใดเอาสองสาวดีกว่า เงียบปันใดคอยก็นำมาก็เก่า
ก็จะว่าเขาสิบอกเขาต้องควรวางไหนมานะ
ไปจ้าไปจ้าพี่น้องจ้ามวนมวนจ้า มาเด้อมาเด้อมานี่แผนก อันนี้แผนกให้เขาจ้าแผนกให้เขาผู้ใดเป็นแฟนคลับแผนกให้เขาก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์สาวเวอร์นำเด้อจ้าแผนกนี่ทำงานหนักจ้าสายตาบ่ดีเม็ดเรียกเม็ดเขา ผู้ใดเอาบักงามาว่านใส่เขาเพิ่น ผู้ใดเอาบักงามาว่านใส่เขาเพิ่นจ้าพี่น้องจ๋ามาออกไปนะเด้อนี่
ไปหาเจ้าภาพนะ เจ้าภาพหิวเขานะ
เจ้าภาพหิวเขาจ้าพี่น้องบ่ได้นอนบ่ได้หลับบ่ได้นอนกินตำหุ่งมุมมุมมุม แซ่บบ่เอาอีกบ่
สาวเบียร์ละต
อันนี้สาวเว่อร์เมืองสารคาม สาวเว่อร์เมืองสารคามตำจ้าพี่น้องจ๋าอันนี้ก็ใหญ่เลิศเด้อ ทอดไก่ใส่น้ำส้มใส่ซูแซ่บคักแล้วกิน <laughs> บ่หยุดบ่ยันละเด้อบัดนี้
เจ้ายังทอดปีกไก่เลย
ไอ้เก๊กขันนี้เลิศยางก็ได้กลับไปว่าเราเป็นเก่าแล้วนี่เรากินปีกไก่หลาย
แนวอายยังเป็นแนวอายยังเป็นเก่าสิว่าเนี่ย
โอ้แม่ยุพี่
เบียร์
ฮะ
แนวอายยังเป็นเก่าเบียร์สิว่าเนี่ย
กดไลค์เด้อไอ้เก๊กเด้อให้เราได้ดังเด้อเมียเลิศนี่เมียเลิศเทศศิลป์ผ้าไหมงามที่สุดของบ้านทองหลางจ้ะอันนี้แม่อันนี้อสมนะคะผู้ใดพนักยิงหน้าผากมาเลี้ยงโตอยู่นี่ ฮะ อันนี้ใครสนใจผ้าไหมจ้าอยู่บ้านทองหลางโคกตำบลโคกสีทองหลาง ยายเก๊กราคาเป็นกันเองบ่แพงจ้ามาเบิ้งผ้าไหมมีแต่ลายงามๆเด้อพี่น้องจ้า อันนี้อสมจ้ามื้อนี้มันยิงหน้าผาก มายิงหน้าผากผู้ป่วยโดยเฉพาะ
เอานี่บอกเนี่ย ไปให้เขากดนั่น
ไปว่าฝากว่าตีก่อนบ้าน
กุ้งน้อยมาบังได้เนี่ยหน้าหวึงนั่งมุมมุบยันได้ออกกล้อง ว่านัวหัวมวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ งานศพเขาว่าโศกเขาว่าเสาเพราะว่า ผู้ใหญ่ผู้ลวงเพิ่นบ่อยากให้เศร้าให้โศกนะจ๊ะเนาะเฮากะมวนๆกันไปจะมีกำลังใจเหตุงานต่อไปเนาะจ๊ะ มื้อนี้ยุติการจบคลิปมื้อนี้จ้าเดี๋ยวมื้ออื่นมาต่อกันอีก ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเจ้าของก็ไปกดเขาที่สาวเว่อร์เมืองสารคามนะคะ เข้าไปเบิ่งกับกด Subscribe กดไลค์ให้นะแม่เด้อ โอเคค่ะพ้อกันในคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบาย